เมื่อพร้อมกันแล้วก็พานตั้งใจ <coughs> ฟังทำหน้าที่ของพวกเราต่อไป <coughs> วันนี้จะได้เปลี่ยนเสียงธรรมภาคปฏิบัติขององค์หลวงตา <coughs> มาฟังเสียงธรรมภาคปฏิบัติของหลวงปู่สิม <coughs> ถึงยังไงยังไงคำว่าธรรม คือความดีความถูกต้อง ฟังแบบพื้นฐานซะก่อน แบบพื้นฐานเขาว่าศีลธรรม <coughs> คือ สิ่งที่ ให้พวกเรารู้ตัวเอง ถ้าจะเปรียบเหมือนกระจกส่อง ก็เคยได้ปรารภเคยได้พูดให้ฟัง ทีเดียวศีลธรรม เอามาส่องดูการกระทำของพวกเราทุกอย่าง ที่เกิดจากการกระทำทางกาย ทางวาจาและด้านจิตใจ เพราะพวกเราใช้ ลักษณะเนี่ย จะหลีกไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นการกระทำที่เป็นสมบัติรูปสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัตินี่นะ เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์สุขทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้า ต้องอาศัย แนวทางหลักศีลธรรม เป็นกระจกส่องดู กิจกรรมการกระทำของพวกเราหรือมนุษย์คนเราทั่วประเทศทั่วโลกนั่นแหละ เพราะศีลธรรมเนี่ยเป็นเครื่อง บ่งบอกว่าการทำ ถูก มันเกิดเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าทำผิด มันจะกลายเป็นบาปเป็นกรรมความชั่ว คำว่าถูกหรือผิดอันนี้แหละ เกาลักษณะคำสอนศีลธรรมนั่นเอง มาเป็นเครื่องส่องดูการกระทำ ทางกายของพวกเราวาจาคำพูดหรือจิตใจนึกคิด ฉะนั้นการกระทำทางกายท่านนึกว่า เหมือนพวกเราแต่ง ในสิ่งที่พวกเราต้องการ จะแต่งตนแต่งตัว เอาลักษณะของศีลธรรมเป็นเครื่องบ่งบอกว่าแต่งตัว ถูกต้องดีงาม ถ้าอยู่ในขอบเขตการแต่งตนแต่งตัวอยู่ในขอบเขตลักษณะของศีลของธรรม มันเป็นเครื่องบ่งบอก ถึงความงาม ลักษณะของศีลความเรียบร้อย กิริยามารยาทการกระทำกิริยาการแต่งตนแต่งตัว ถ้าเรียบร้อยดีความเรียบร้อยมีที่ใดมันจะเกิดความงามที่มันเป็นกฎธรรมชาติ ไม่ว่าแต่แต่งตนแต่งตัว พวกเราแม้ที่ พวกเราอยู่กุฏิวิหารเรือนชานบ้านช่องทุกสถานที่นั่นแหละ ต้องการดูดี ก็ต้องแต่งให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ความดูดีนั่นแหละ ปรากฏความงามเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ฉะนั้น การแต่งลักษณะเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงสอนว่ามรรคผล ที่พวกเราได้ ศึกษาได้ยินได้ฟังอยู่นั่นนะ มรรคก็คือการแต่งนั่นเอง แต่งการกระทำกิริยามารยาท ตลอดถึงความนึกคิด จิตใจของพวกเรานั่นน่ะ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราจะมาเรียนรู้ว่า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้แต่ง ก็เพราะใจของพวกเรานั่นน่ะ มันไม่เหมือนรูปร่างกาย มันไม่เหมือนวาจา วาจาเนี่ยใช้หูฟังมันได้ยินเสียง รูปร่างกายของพวกเราใช้ตามองดูมันเห็นกิริยามารยาท ส่วนใจนี่เนี่ย มันมองไม่เห็น เอาหูไปฟังมันก็ไม่ได้ยิน ฉะนั้นที่จะรู้เรื่องว่าใจ ต้องอาศัยความเป็นธรรมอันนั้นคือสติธรรม ปัญญาธรรม สติเครื่องระลึกรู้ดู ลักษณะของใจ กิริยาที่เกิดขึ้นกับใจ ลักษณะของใจ เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ เรานั่งอยู่ได้ก็เพราะใจ มีอยู่ในรูปร่างกาย รูปร่างกายของพวกเราในขณะนี้ไม่รู้อะไรหรอก มันรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้อันเนี้ยคือ ใจใจคือความรู้ เมื่อมันรู้ตัวอยู่ลักษณะเนี้ย แต่บางครั้งบางคราวทำไมมันลืม นั่ง อยู่ดีๆสับประงกงกง่วง หาวนอนง่วงนอนไป ทั้งทั้งที่ใจมันยังมีอยู่นั่นแหละ ทำไมมันยังเป็นลักษณะนั้น อันนี้ขาด คุณธรรมคือสติ แต่ว่าสติธรรมนี่จึงมีความจำเป็น จำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวที่จะให้มีกับใจ ถ้าใจมีสติ มีสติมาก สติอยู่ตรงไหนสมาธิก็อยู่ตรงนั้นแหละทีเนี้ย ถ้าใจมีสติน้อย รู้ตัวน้อยสมาธิมันก็มีน้อย ฉะนั้นการหลับตา มีสติดูใจ ให้เรียนรู้ว่าใจของพวกเราเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นนามธรรม นามะนามังมีแต่ชื่อไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างไม่เป็นตัวเป็นตนอะไร ถึงจะไม่เป็นรูปเป็นร่างไม่เป็นตัวเป็นตนสิ่งที่ปรากฏขึ้นในใจที่เป็นนามธรรมเนี่ย ความดี ความสุข ความสบาย ถ้าเกิดในลักษณะความไม่ดีทีเนี่ย ผลจากการกระทำไม่ดี ทำแล้วมันเป็นทุกข์ ทุกข์ใจทุกข์ในความรู้สึก ความเป็นทุกข์มันมีอยู่ที่ใจเกิดขึ้นกับใจจะมากจะน้อย อันนั้นล่ะ มันเป็นแรงฤทธิ์ ของกิเลสที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรารู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวว่า ใจของพวกเรามันไม่ต้องการความทุกข์แต่มันมีเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ตรงนั้น เหตุตรงนั้นก็ดูกิริยาอีก ลักษณะอีก อันนั้นคือความโลภ ความโกรธความหลง มันไม่เป็นตัวเป็นตนหรอกกันนะ เพราะมันอยู่กับใจใจที่มันเป็นนามธรรมมีแต่กิริยาและลักษณะ กิริยาลักษณะเนี่ยจะมาปรากฏออกมาเป็นอารมณ์ทีเนี่ย อารมณ์ความโกรธ หงุดหงิด ไม่พอใจ อารมณ์ความโลภ เห็นอะไร ในสิ่งที่กิเลสมันต้องการตัณหามันต้องการมนุษย์คนเหล่านั้นต้องการอยากได้อันนั้น มีอันนั้น ความอยากความมีความต้องการนั่นน่ะ สมบัติในโลกกันเนี่ย มันไม่มี ประเภทไหนได้แล้วมันพอ ฤทธิ์แรงของความโลภที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะ ท่านจึงเปรียบเหมือนก่อไฟขึ้น เอาเชื้อเพลิงไปใส่ไฟ จะเป็นน้ำมันหรือจะเป็น ไม้เป็นฟืนเป็นเชื้อเพลิงประเภทไหน ใส่ลงในไฟให้ไฟมันอิ่ม ในเชื้อเพลิงนั้น เอานึกดูดีๆตั้งสติดีๆตั้งใจดีๆเลวร้ายขนาดไหน มันอิ่มไหมไฟเมื่อมันอิ่มมันมันดับ เอาเชื้อเพลิงประเภทไหนมาใส่ให้ไฟมันอิ่มนะเมื่อมันอิ่มมันดับเหมือนพวกเรา ทานอาหารเนี่ยเดี๋ยวมันอิ่มแล้วก็หยุด มันไม่มีทางที่จะ ให้ ไฟมันอิ่มในเชื้อเพลิงอิ่มแล้วมันดับ แต่นั้นความรุนแรงเลวร้ายของความโลภนี่นะ จึงมันไม่มีขอบเขต เมื่อเป็นอย่างนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าสอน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 ลักษณะนี่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ยังไม่มีใครเชื่อไม่มีใครอยากจะเชื่อ ไม่มีใครอยากจะเชื่อความจริงนี่แหละที่ว่าโมหะความหลง ควรจะรู้ในสิ่งที่ มันเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนแต่ไม่รู้ เมื่อไม่รู้มีน้อยก็เป็นทุกข์น้อยไม่รู้มีมากก็ยิ่งเป็นทุกข์มาก ในสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ที่ใจที่มันไม่ได้อยู่ที่อื่น ฉะนั้นมรรคคือเครื่องแต่ง เรามาแต่งใจของเราแต่งความรู้ของเราคือใจเนี่ย แต่งด้วย ปัญญาแต่งด้วยความฉลาด ก่อนที่จะแต่งด้วยความฉลาดเอาความฉลาดเอาปัญญาเนี่ย สอนใจของเราว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าแรงฤทธิ์โลภโกรธหลงตัณหาฝ่ายชั่วนั่นน่ะ เอาสติเอาปัญญาเนี่ยเตือนใจสอนใจ มันเป็นของไม่ดี ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคำว่าสติปัญญาสติปัญญานี่นะ ไม่รู้จักนำมาใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเราฟังแล้วพิจารณาแล้วเหตุผลที่ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องหลวงปู่กำลังว่าให้พวกเราฟังนี่นะ ตรงไหนมันไม่เป็นตามความเป็นจริงอย่างที่มันปรากฏที่มีในใจเรา ลองคิดค้านขึ้นมาเอา ฉะนั้นเราอธิบาย ตามหลักเหตุผลที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า จะมรรคผลมรรคผลมรรคคือการแต่ง เราแต่งใจของเราเองแต่งวาจาของเราเองแต่งความรู้สึกด้านจิตใจของเราเอง เพื่อผลความสุข ความสบายจนถึงความพ้นจากทุกข์ อย่าให้กิเลสตัณหามันแต่งใจ แต่งวาจาแต่งร่างกายการกระทำของพวกเรา ถ้าปล่อยให้กิเลสตัณหา มันแต่งการกระทำ ทำมันไม่ถูกที่อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมทำน้อยเป็นบาปน้อยทำมากเป็นบาปมากทำไมจึงเป็นบาปก็เพราะมันผิด มีอะไรเป็นเครื่องวัดความผิด ศีลธรรมกฎหมาย ฉะนั้นใช้โดย ความรู้ของพวกเราเนี่ย ต้องใช้โดยความฉลาด เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนใจคือความรู้ เอาความรู้ของศาสดามาเสริมความรู้คือใจใจของเรา รับเอาความรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ใจของเรามันก็จะรู้ดีรู้ดีรู้ดีรู้ในสิ่งที่มันถูกต้อง ในขณะเดียวกันนะ ก็แก้ โมหะความหลง อวิชชาความไม่รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ ฉะนั้นกิจกรรมของพวกเราที่ การฝึกการปฏิบัติ เดี๋ยวอาศัยศีลธรรม เป็นเครื่อง ส่องเป็นกระจกส่องการกระทำของพวกเราทางกายคำพูดวาจาจิตใจนึกคิด อย่าไปแต่งอย่าไปรู้ตั้งแต่กิริยามารยาทแบบโลกโลกเขาแต่งเพื่อ ไปตามแรงฤทธิ์ของกิเลสตัณหา ถ้ารู้ในทางที่ดี แต่งกายวาจาใจของเราให้ อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้า อันนี้ เนื้อหาในสิ่งที่พวกเราควรเรียนรู้ การศึกษาเรียนรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า การฝึกการปฏิบัติ เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริง ที่เห็นได้ชัดที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เวทนาเวทนาคือความทุกข์เนี่ย ให้กำหนดรู้ อะไรเป็นผู้รู้อะไรเป็นเครื่องรู้อันนั้นคือใจ ใจคือความรู้ ส่วนความเจ็บความปวดเนี่ยมันเป็นเวทนาขันธ์มันเป็นขันธ์อันหนึ่งส่วนหนึ่งที่ประกอบอยู่กับรูปร่าง อยู่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเวทนาเวทนาก็คือความทุกข์อันนี้ปรากฏเห็นได้ชัด ขนาดบุญพามาเกิด มันก็ทุกข์ ลักษณะเนี่ยขึ้นว่าเป็นรูปเป็นร่างตัวมนุษย์เนี่ย ถ้าบาปพาไปเกิดมันจะเลวร้ายขนาดไหนเนี่ย ฉะนั้นให้กำหนดรู้ในสิ่งที่ควรกลัว ใจคือความรู้ให้มีสติ ระลึกรู้ระลึกได้ ใจคือความรู้มันไม่ใช่เวทนามันไม่ใช่ความทุกข์ ใจคือความรู้มันรู้ทุกข์ขนาดไหนมันก็รู้อยู่แต่ความทุกข์มันไม่ใช่ใจ มันเป็นขันธ์เวทนาขันธ์ ผ่านเข้าใจการฟัง ในสิ่งที่มันเป็นจริงในรูปร่างในเป็นเป็นสิ่งที่มันเป็นจริงในจิตใจของพวกเรา จากนั้นให้อยู่ในความเป็นธรรมคือขันติธรรมสมาธิธรรมอย่าไปหวั่นไหวความหมายนะ วันนี้เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาที่นี่